เวลา 7 โมงเช้าของวันศุกร์ ปกติจะมีแต่ความคึกคัก ความจอแจของผู้คน แต่ไม่ใช่สำหรับที่นี่ หลายๆชีวิตกำลังอยู่ในช่วงของการหลับพักผ่อน หรือบางคนอาจอยู่ในช่วงเวลาที่เพิ่งเลิกดื่มเลิกกินกัน แล้วเดินทางกลับเข้าที่พักของแต่ละคน การสัญจรที่เบาบางสวนพัทยาเหนือ โรงแรมน้อยใหญ่ผุดขึ้นมากมายเต็มไปหมด ป้าแมว ที่กำลังกุลีกุจอนั่งรถสองแถว เพื่อให้ทันเข้างานก่อน 7:30 น.เธอทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งแถวๆพัทยาเหนือแห่งนี้ วันนี้เธอไม่ได้มาคนเดียว ป้าแมวได้พาหลานสาวตัวน้อยมาด้วยหนึ่งคน หลานของป้าแมวนั้น ชื่อว่าน้องพึ่ง อายุตอนนั้นก็9 ขวบพอดี กำลังน่ารักน่าชัง ห้องสิงสู่ EP นี้จะนำเสนอเรื่องจริงที่ถูกถ่ายทอดโดยป้าแมว เรื่องราวนี้ได้เกิดขึ้นประมาณปี 2550 หรือราวๆ10 กว่าปีที่ผ่านมา ตอนนั้นเธอได้ทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง มันเป็นประสบการณ์ที่หลอนมากๆสำหรับเธอ เรื่องราวทั้งหมดนี้ มันได้เกิดขึ้นกับหลานสาวตัวน้อยๆของแกนั่นเอง ป้าแมวทำงานที่โรงแรมนี้ได้แค่ประมาณ1 เดือนเท่านั้น ด้วยความที่เป็นพนักงานค่อนข้างใหม่ แกเลยไม่ค่อยรู้ประวัติของที่นี่มากนัก ส่วนใหญ่แขกที่พักจะเป็นฝรั่ง และชอบพักระยะยาว โรงแรมนี้เป็นตึกสูง4 ชั้น มีห้องพักมากมายเกือบ100 ห้อง ชั้น1 ถึง 3จะเป็นห้องพัก ที่มีแขกเข้าพักเต็มตลอดเวลา ส่วนชั้นที่ 4 จะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำ ห้องยิม ไนท์คลับที่เป็นดาดฟ้า และส่วนของห้องประชุมจัดเลี้ยง ที่ตอนนี้มันได้ปิดปรับปรุงอยู่ ถึงแม้ว่าป้าแมวจะเพิ่งเข้ามาทำงานที่นี่ แต่ก็สนิทคุ้นเคยกับเพื่อนร่วมงานได้ที่แล้ว วันนี้แกต้องพาหลานน้อยมาที่ทำงานด้วย เพราะแม่ของน้องพึ่งต้องไปทำธุระที่กรุงเทพ ไม่มีใครดู แกก็เลยต้องพาน้องพึ่งมาที่นี่ด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พอมาถึงโรงแรม ป้าแมวก็ได้พาน้องพึ่งเดินเข้าไปที่ด้านหลังของตัวอาคารที่เป็นส่วนของพนักงาน แกหาที่ให้น้องพึ่งได้อยู่ระหว่างที่รอแกทำงาน เพราะถ้าจะให้ติดสอยห้อยตามป้าแมวตลอดเวลา ก็คงจะไม่สะดวกเท่าไหร่ เพื่อนร่วมงานของป้าแมวก็บอกว่าให้น้องนั่งเล่นอยู่ที่ห้องพักพนักงานชั้นหนึ่งนี่แหละ แต่ป้าแมวเกรงใจเพื่อนๆ ก็เลยจะพาพึ่งนั้นขึ้นไปอยู่บนชั้น4ในส่วนของห้องประชุมที่ปิดปรับปรุงอยู่ดีกว่า เพื่อไม่ให้วุ่นวายกับคนอื่นๆ เพื่อนของป้าแมวแต่ละคนมองหน้ากันเลิกลัก และก็พยายามห้ามว่ามันจะดีเหรอ ให้อยู่ตรงนี้ก็ได้ แต่สุดท้ายก็เป็นไปตามที่ป้าแมวต้องการ ป้าแมวได้พาน้องพึ่งเดินขึ้นไปที่ชั้น4โดยใช้บันไดหนีไฟ เพื่อไม่ให้ปะปนกับแขกของโรงแรม พอทั้งคู่ได้เดินขึ้นมาถึงชั้นบนสุด ด้วยความที่มันยังเช้าอยู่ ในโซนของสระว่ายน้ำก็ยังไม่มีแขกเข้าใช้ ส่วนของบาร์ก็ยังไม่ถึงเวลาเปิด ป้าแมวเลยตั้งใจที่จะพาน้องพึ่งไปไว้ที่ห้องจัดเลี้ยงที่อยู่ด้านส่วนหลังของตึก ซึ่งตอนนี้มันเหมาะมากเพราะมันกำลังอยู่ในช่วงการปรับปรุงใหม่พอดี ทั้งคู่ได้เดินมาถึงห้องจัดเลี้ยงซึ่งเป็นห้องโล่งๆขนาดก็ใหญ่พอสมควร ป้าแมวแปลกใจนิดหน่อยเมื่อมาถึง เพราะแกได้เห็นช่างได้เข้ามาทำงานก่อนหน้าแกอยู่แล้ว2 คน ตอนนี้เป็นเวลายังไม่ถึง8 โมงดี ซึ่งถ้ามาก่อน นั่นก็หมายความว่าช่าง2 คนนี้ มาทำงานเช้ามาก ป้าแมวไม่ได้รู้จักช่างทั้งสองคน เพราะน่าจะเป็นช่างรับเหมาจากข้างนอก ป้าแมวได้เอาขนมห่อข้าว น้ำดื่มเอาไว้ให้กับน้องพึ่ง และชี้จุดของห้องน้ำพนักงานในชั้นนี้และก็กำชับไม่ให้น้องพึ่ง ได้ไปวุ่นวายในพื้นที่ของแขกข้างนอกเด็ดขาด ด้วยความที่ป้าแมวแกเป็นคนน่ารักอัธยาศัยดี และน้องพึ่งก็เป็นเด็กน่ารักมากหลังจากที่ป้าแมวได้ฝากฝังสองหนุ่มให้ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลให้หน่อยแล้ว ช่างทั้งสองคนนั้นก็ยินดีเพราะเขาทั้งคู่ก็ต้องทำงานอยู่ข้างบนนี้ทั้งวันอยู่แล้วเดี๋ยวจะช่วยดูแลให้ พอฝากฝังเสร็จ ป้าแมวก็ต้องรีบลงไปทำงานที่ชั้นหนึ่งเพื่อดูแลในเรื่องของการทำความสะอาดห้องพัก ที่ตอนนี้ก็เริ่มมีลูกค้าเช็คเอาท์กันบ้างแล้วถ้าช้ามากกว่านี้เดี๋ยวจะกินแรงเพื่อนเอาการทำงานของแม่บ้านในโรงแรมนั้น ช่วงพักเบรกจะไม่ค่อยเป็นเวลา ขึ้นอยู่กับการเช็คอินและเช็คเอาท์ของลูกค้า แต่วันนี้เป็นวันศุกร์ แขกที่เข้าๆออกๆจะเยอะมากเป็นพิเศษป้าแมวเองเลยไม่ค่อยมีเวลาขึ้นไปดูน้องพึ่งมากเท่าไหร่ แกจะต้องเดินลงระหว่างชั้น1ถึงชั้น3อยู่เป็นระยะ บางครั้งพอเสร็จจากห้องชั้น3แกก็จะแวบขึ้นไปดูน้องบ้าง ก็ได้เห็นน้องพึ่งยังนั่งเล่นวิ่งเล่นอยู่ที่เดิมและยังมีหนุ่มน้อยช่างไฟ2 คนก็ยังทำงานอยู่ในห้องจัดเลี้ยงนั้น และทุกครั้งที่ป้าแมวแกฝากฝัง ทั้งสองหนุ่มนั่นก็จะบอกออกมาเสมอว่า ไม่เป็นไรป้า เดี๋ยวพวกผมดูให้ น้องพึ่งเป็นเด็กน่ารัก ป้าไปทำงานเถอะ น้องพึ่งก็กินข้าวกินขนมนั่งวิ่งเล่นไปเรื่อยๆแบบนั้นโดยไม่ได้ไปรบกวนพี่ๆทั้งสองคนนั้นแต่อย่างใด เมื่อป้าแมวได้เห็นอย่างนั้นก็วางใจเลยได้ไปทำงานต่อโดยไม่ได้คิดอะไรหรือเป็นห่วงอะไรมาก เวลาล่วงเลยไปจนถึงบ่ายสอง งานทำความสะอาดห้องเตรียมห้องของป้าแมวนั้นก็แล้วเสร็จทั้งหมด แกจึงได้ขอเวลาไปพักในตอนนี้เลย ป้าแมวเดินขึ้นไปที่ชั้น4ที่ที่น้องพึ่งอยู่พร้อมกับซื้อกาแฟมาด้วย2 แก้วเพื่อฝากให้ช่างทั้งสองคนนั้นที่ช่วยดูแลน้องพึ่งตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมา พอป้าแมวมาถึง ก็เห็นน้องพึ่งนั่งเล่นอยู่ที่มุมห้อง นั่งคุยอยู่คนเดียวตามประสาเด็ก แต่ก็ไม่ได้เห็นช่างสองคนนั้นแล้ว ป้าแมวเลยคิดว่าคงลงไปกินข้าวหรือพักเที่ยงแล้วยังไม่กลับขึ้นมา ด้วยความที่เหนื่อยจากงาน ป้าแมวเลยไม่ได้คิดอะไร นั่งกินข้าวกับหลานสาวอย่างอร่อย ระหว่างที่กินข้าวกันนั้น ป้าแมวก็ได้ถามพึ่งว่า พี่เขาออกไปนานหรือยังแล้วจะกลับเข้ามาตอนไหนพี่เขาได้บอกเอาไว้ไหม น้องพึ่งมองหน้าป้าแมวด้วยแววตาที่ใสซื่อเอียงคอเล็กน้อย และถามออกมาด้วยความสงสัยแบบไร้เดียงสาว่า พึ่งก็จะถามป้าอยู่ ว่าตั้งแต่เช้าป้าคุยกับใคร ในห้องนี้ มีแค่พึ่งกับพี่เคที่เท่านั้น พี่ผู้ชายสองคนที่ไหน ไม่มีเลยนะครับป้า ป้าแมวก็โพล่งออกมาโดยที่น้องพึ่งยังไม่ทันพูดจบว่าเหลวไหลพูดอะไรไปเรื่อย และทั้งคู่ก็นั่งกินข้าวกันต่อจนแล้วเสร็จป้าแมวเลยบอกกับน้องพึ่งว่าเดี๋ยวจะลงไปทำงานที่สนามหญ้าหน้าโรงแรมสัก1 ชั่วโมงแล้วจะขึ้นมาที่ชั้น4เพื่อทำโซนสระว่ายน้ำ ถ้าพี่สองคนนั้นยังไม่ขึ้นมา พึ่งก็อยู่แค่ในห้องนี้นะลูกห้ามไปไหนมาไหนเด็ดขาด มันจะรบกวนแขกเหรื่อเอาได้ จ้ะป้า พึ่งก็อยู่ในห้องนี้แหละไม่เหงาด้วย สนุกดีออก จากนั้นป้าแมวก็ลงไปทำงานที่สวนหน้าโรงแรมชั้นล่าง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นห่วงหลานสาวมากเท่าไหร่ แต่ลึกๆแล้วในใจป้าแมวก็ยังครุ่นคิดถึงคำพูดของหลานน้อยที่ได้บอกเอาไว้ ถึงแม้น้องพึ่งจะยังเด็ก แต่ด้วยความที่แกเลี้ยงมาแต่อ้อนแต่ออก พึ่งไม่ใช่เป็นเด็กที่พูดไปเรื่อย หรือมโนอะไรเป็นตุเป็นตาได้ขนาดนี้แน่นอน ขณะที่ป้าแมวกำลังกวาดใบไม้อยู่นั้น เพื่อนร่วมงานของป้าแมวที่เป็นรุ่นน้องแต่อยู่มานานกว่าชื่อว่ากลอย ได้ค่อยๆเดินมาเรียบๆเคียงๆคุยกับป้าแมวว่าให้ป้าแมวขึ้นไปทำที่สระว่ายน้ำได้เลย จะได้ขึ้นไปดูน้องพึ่งด้วย เดี๋ยวตรงนี้กลอยจะทำเอง ด้วยความที่เกรงใจเพื่อนร่วมงาน ป้าแกเลยบอกว่าไม่เป็นไร ทำเสร็จเป็นอย่างๆตามเวลาช่วยกันไปแบบนี้ละกัน แต่ด้วยบรรยากาศการทำงานในวันนี้ ป้าแมวแกคิดว่ามันเหมือนต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอน จึงได้ถามกับเพื่อนรุ่นน้องคนนั้นว่า เอาจริงๆมันมีอะไรหรือเปล่าที่ชั้นสี่ สังเกตหลายคนแล้วเหมือนพยายามจะบอกอะไรป้า กลอยก็เลยตัดสินใจบอกกับป้าแมวว่า เมื่อตอน10 โมงเช้าวันนี้ ตอนที่เอาผ้าขนหนูชุดใหม่ไปวางไว้ในห้องอาบน้ำของสระว่ายน้ำชั้นบน แล้วต้องเดินผ่านห้องจัดเลี้ยงที่กำลังปรับปรุงอยู่ และเธอก็ได้เห็นว่าน้องพึ่ง วิ่งเล่นไปมาคนเดียวอยู่ในห้องนั้น ท่าทางสนุกสนานเอาเรื่อง ตอนแรกที่เธอเห็นก็ไม่ได้คิดอะไร แต่พอเธอเดินกลับมา ก็ได้เข้าไปทักทายน้องพึ่งเพื่อถามไถ่ต่างๆนานา แต่มีสิ่งหนึ่งที่ต้องทำให้เธอต้องแปลกใจมากนั่นก็คือ น้องพึ่งบอกว่ากำลังเล่นกับพี่เคที่ สนุกดี ทั้งที่ในห้องนั้น ไม่มีใครอยู่กับน้องพึ่งเลยสักคน ป้าแมวเริ่มใจเต้นแรงขึ้นมานิดหน่อย พร้อมกับได้ถามกลอยอีกว่า แล้วไม่เห็นช่างที่กำลังต่อไฟอยู่ในห้องนั้นเหรอสองคน กลอยที่เริ่มหน้าซีดขึ้นมาพร้อมกับพูดออกมาว่า ป้าแมว วันนี้ไม่มีช่างมาทำงาน วันนี้ทั้งวันในห้องนั้น มีแค่น้องพึ่งคนเดียว กลอยได้ฝากงานที่ค้างอยู่ทั้งหมดให้กับเพื่อนอีกหนึ่งคน และได้พาป้าแมวที่เริ่มรู้สึกกังวลขึ้นมานิดหน่อย ได้ขึ้นไปที่ชั้น4เพื่อดูแลน้องพึ่งและขึ้นไปทำในส่วนของสระว่ายน้ำเลยไม่ต้องรอให้หมดเวลาข้างล่าง เวลาตอนนี้ก็เกือบจะ4 โมงเย็นบาร์ที่อยู่ข้างห้องจัดเลี้ยงที่อยู่ติดกับโซนสระว่ายน้ำก็เปิดแล้ว เริ่มมีแขกเข้ามานั่งดื่มกินกันบ้าง ที่สระว่ายน้ำก็มีลูกค้าฝรั่งเข้ามาใช้บริการอยู่ 2-3 คน ป้าแมวได้ตรงเข้าไปที่ห้องจัดเลี้ยง ทั้งคู่ได้ผลักประตูเข้าไป และบรรยากาศในห้องนั้นมันเปลี่ยนไปจากเมื่อตอนกลางวันอย่างมาก มันเย็นเฉียบ เงียบสนิท มันดูอับชื้นอึดอัดเหมือนอากาศไม่ถ่ายเท และข้างในห้องนั้น ไม่มีน้องพึ่ง ในห้องจัดเลี้ยงนี้เป็นห้องโล่ง มีด้านหน้าห้องที่เป็นส่วนของเวที ด้านข้างเวทีเป็นห้องควบคุมเครื่องเสียงอุปกรณ์โสตต่างๆด้านหลังเวทีเป็นห้องน้ำ และห้องโล่งๆอยู่2ห้อง ป้าแมวและกลอย ได้ตามหาน้องพึ่งในทุกซอกทุกมุมที่อยู่ในห้องนี้กลับไม่เจอน้องพึ่งเลยแม้แต่เงา กล่องข้าวกับกระติกน้ำของน้องพึ่ง ก็ยังถูกวางไว้ที่เดิม ป้าแมวตอนนี้ใจเริ่มเต้นแรง ป่าก็ร้องเรียกพึ่งพึ่งดังขึ้นเรื่อยๆ กลอยและป้าแมวเริ่มค่อยๆออกไปตามหาพึ่งด้านนอกห้อง ด้วยท่าทางที่พยายามจะปกติที่สุดเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนแขกและเอิกเกริกจนเกินไป ตอนนี้ป้าแมวก็ยังคิดว่า น้องพึ่งอาจจะไปดื้อไปส่วนตรงไหนสักที่แน่นอน ทั้งๆที่ลึกๆแล้วแกรู้อยู่แก่ใจ ว่าน้องพึ่งไม่ได้เป็นเด็กดื้อแบบนั้นแน่นอน ตอนนี้มันเลยทำให้ป้าแมวต้องกระวนกระวายใจเป็นอย่างมากแกได้ถามไถ่เพื่อนๆพนักงานด้วยกันในชั้น4ทักพนักงานสระและพนักงานบาร์ทั้งหมด ก็ไม่มีใครเห็นน้องพึ่งออกมาจากห้องนั้นแต่อย่างใด จะว่าไม่เห็นก็ไม่ได้ เพราะถ้าจะเดินออกมา มันต้องผ่านมาที่บาร์นี้เท่านั้นไปทางอื่นไม่ได้แน่นอน ตอนนี้ในไลน์กลุ่มของแม่บ้านและพนักงาน ก็กระจายข่าวการหายตัวไปของน้องผึ้ง ในแต่ละชั้นก็ช่วยกันออกตามหาทุกซอกทุกมุมของตึก ทั้งห้องพักแขกและห้องพักพนักงานโรงอาหารห้องแม่บ้านและทุกๆส่วนของโรงแรมแม้กระทั่งป้อมยามด้านหน้า แต่กลับไม่มีใครเห็นตัวน้องผึ้งเลย ตอนนี้ป้าแมวเริ่มใจเสียตัวสั่นและร้องไห้ออกมาด้วยความเป็นห่วงหลานและเริ่มโทษตัวเอง ป้าแมวจากที่เป็นการตามหาแบบเงียบๆก็เริ่มเอะอะโวยวายวิ่งเข้าไปตามห้องพักต่างๆทั้งที่มีแขกและไม่มีแขกอยู่ เรียกหาน้องผึ้งอยู่แบบนั้น เพื่อนพนักงานเห็นแบบนั้นจึงได้บอกให้ป้าแมวตั้งสติ และมาช่วยกันคิดว่าจะทำยังไงกันหรือไปช่วยกันหาตรงไหน หัวหน้างานของป้าแมวก็ได้ประสานงานไปที่ตำรวจแล้วเผื่อมีอะไรคืบหน้าก็จะรีบรายงานเข้ามา เวลาตอนนี้คือ1 ทุ่ม มันเริ่มมืด ทันใดนั้น ในไลน์กลุ่มของพนักงานก็ดังขึ้น มันเป็นไลน์ของห้อง control ได้แจ้งมาว่า ให้ป้าแมวไปที่ห้อง control หน่อย ตอนนี้ทั้งผู้จัดการโรงแรมป้าแมวกลอยและเพื่อนพนักงานอีก 2-3 คนไปพร้อมกันที่ห้อง control ซึ่งมันเป็นห้องควบคุมใหญ่ของโรงแรมหนึ่งในนั้น ก็คือศูนย์ของกล้องวงจรปิดทั้งหมด จากการไล่ย้อนดูกล้องวงจรปิดทุกชั้นทุกมุมของโรงแรมที่ติดเอาไว้เกือบจะครอบคลุมทั่วทั้งบริเวณ ตั้งแต่เวลาที่ป้าแมวเจอกับน้องผึ้งเป็นครั้งสุดท้าย ไม่มีกล้องตัวไหนจับภาพน้องผึ้งได้เลยแม้แต่ตัวเดียว กล้องที่จับภาพหน้าลิฟต์บันไดลูกค้าบันไดหนีไฟทุกชั้นซึ่งเป็นทางเดียวที่น้องผึ้งจะลงมาได้ ไม่มีการเคลื่อนไหวของน้องผึ้งเลยแม้แต่นิดเดียว แม้แต่กล้องมุมสระว่ายน้ำชั้นบนที่จับภาพเป็นแนวยาวไปจนถึงหน้าห้องจัดเลี้ยงที่น้องผึ้งอยู่ กลับไม่เห็นใครแม้แต่คนเดียวเดินเข้าออกจากห้องนั้นนอกจากป้าแมวและกลอย นั่นหมายความว่า น้องผึ้งยังอยู่บนชั้นสี่ และที่สำคัญ น้องผึ้ง ต้องยังอยู่ในห้องนั้นไม่ได้ออกมาแน่นอน ป้าแมวและคนอื่นๆรวม5 คน ได้กลับขึ้นไปที่ห้องจัดเลี้ยงนั้นอีกครั้ง เนื่องจากห้องนี้มันอยู่ในระหว่างการปรับปรุง ไฟฟ้ายังไม่ได้ต่อเรียบร้อยในห้อง มันจึงมืดสนิท ไฟฉายของแต่ละคนก็ได้ถูกเปิดขึ้น เสียงเรียกหาน้องผึ้ง ได้ดังก้องกังวานไปในห้องที่เย็นเฉียบนั้นป้าแมวที่อยู่ในอาการวิตกกังวลสุดขีด ได้วิ่งร้องเรียกหาผึ้งวนไปวนมาอยู่ในห้องนั้น ขณะที่แสงไฟฉายได้ถูกสาดไปสาดมาทันใดนั้น ก็มีเงาเงาหนึ่งได้วิ่งตัดลำแสงของไฟฉายไปอย่างรวดเร็ว พร้อมๆกับเสียงของการวิ่งไปทางด้านหลังของเวทีที่เป็นส่วนของห้องแต่งตัว ทำให้แต่ละคน ได้สะดุ้งตกใจออกมา แต่ละคนวิ่งไปด้านหลังเวทีและแยกย้ายกันหาทั่วทุกห้องทั้งห้องน้ำและห้องแต่งตัว ก็ไม่เจอ ทันใดนั้น ก็มีเสียงกรีดร้องของใครสักคนหนึ่งดังออกมาจากด้านหน้าเวที ตอนนี้ทุกคนอยู่ที่ด้านหลังเวทีกันหมด ไม่มีใครอยู่ที่ห้องโถงข้างนอก แล้วเสียงกรีดร้องนั้นเป็นของใคร ทุกคนตอนนี้เริ่มรู้สึกแปลกๆตัวเริ่มสั่น ใจที่เต้นแรงขึ้นเพราะความกลัว ห้องนี้มันต้องมีอะไรแปลกๆแน่นอน ทุกคนค่อยๆเดินออกมาจากด้านหลังเวทีแบบเกาะกลุ่มกัน พร้อมกับค่อยๆสาดไฟฉายไปที่ห้องโถงที่อยู่เบื้องหน้า และภาพที่ทำให้ทุกคนจะต้องตกตะลึงนั่นก็คือเงาร่างของคนประมาณ 3-4 คนยืนกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและโหยหวนบ้างก็นอนดิ้นพล่านพล่านประหนึ่งเจ็บปวดทรมานเป็นอย่างมาก บางร่างก็วิ่งไปวิ่งมาพร้อมกับกรีดร้องออกมาสุดเสียงอยู่อย่างนั้น และร่างทุกร่างเมื่อเพ่งมองให้ชัดผ่านแสงของไฟฉายที่ริบหรี่ ทุกร่าง มีสภาพไหม้เกรียม ดำเป็นตอตะโก มีควันพวยพุ่งออกมา พร้อมกับกลิ่นเหม็นไหม้ที่ฟุ้งกระจายตลบอบอวนไปทั่วห้อง ทุกคนตอนนี้ช็อกตาตั้ง เพราะเห็นเหมือนกันหมด บางก็เป็นลมล้มไปกับภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้า ทันใดนั้นเงาร่างของใครสักคนที่นอนดิ้นพล่านพล่านด้วยความเจ็บปวดอยู่ที่พื้น ก็ได้ลุกขึ้นยืน และรีบวิ่งออกไปทางด้านขวาที่เป็นส่วนของหน้าต่าง ทุกคนมองตามเงาร่างนั้นไปแบบไม่กระพริบ คิดว่าเงานั้นจะวิ่งทะลุกำแพงแล้วหายไปแน่นอนแต่ไม่ใช่ เงานั้น ได้ค่อยๆใช้มือเปิดหน้าต่างที่เป็นกระจกบานเลื่อนบานใหญ่ออก และค่อยๆปีนขึ้นไป จนขึ้นไปยืนอยู่บนขอบหน้าต่างนั้นได้สำเร็จ เขายืนตัวตรงอยู่นิ่งๆและเงาดำร่างนั้น ก็หันกลับมามองทุกคน ที่กำลังยืนช็อกสติแตกอยู่บนเวที ร่างนั้น มองมาด้วยสายตาที่เหม่อลอย ไม่มีความรู้สึก จากนั้นแค่เสี้ยววินาที เงาที่ไหม้เกรียมนั้นก็ได้กระโดดลงจากขอบหน้าต่างนั้นลงไปสู่พื้นเบื้องล่างต่อหน้าต่อตาทุกคน ถึงแม้ว่าตอนนี้ทุกคนจะกลัวแทบเสียสติกับสิ่งที่เห็นอยู่ข้างหน้ามากขนาดไหนแต่แวบแรกที่คิดกันได้ ในเมื่อน้องพึ่ง ไม่ได้เดินออกไปข้างนอกทางประตู มันก็มีทางเดียว ที่จะทำให้น้องไม่ได้อยู่ในห้องนี้ได้ นั่นก็คือ หน้าต่าง ป้าแมวตอนนี้ที่ขาแข้งอ่อนแรงแทบจะก้าวไม่ออกไม่อยากที่จะให้สิ่งที่แกคิดนั้นมันเป็นเรื่องจริง ทุกคนค่อยๆเดินไปที่หน้าต่างที่ได้ถูกเปิดออกด้วยร่างที่ไม่เกรียมเมื่อกี้ และป้าแมว ก็เป็นลมทรุดตัวล้มลงกับพื้นหมดสติไปในที่สุด เมื่อภาพที่อยู่เบื้องล่างผ่านการสาดส่องของไฟฉายไปนั่นก็คือ ร่างของน้องผึ้ง ที่นอนจมกองเลือด ใบหน้าซีดขาวร่างของน้องนั้นได้ห้อยติดกับคอมเพรสเซอร์แอร์ชั้น2ในส่วนที่เป็นด้านหลังของห้องอาหารเช้ามันเป็นผนังทึบไม่มีใครเห็นน้องได้แน่นอนถ้าไม่มองจากมุมนี้น้องผึ้งลืมตาขึ้นมาเบาๆและทุกคนสังเกตได้ว่า ตอนนี้น้องยังหายใจอยู่ ใช่ น้องผึ้งยังไม่ตาย เหตุการณ์หลังจากวันนั้น น้องผึ้งได้นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเกือบ3 เดือน จากอาการช้ำในและกระดูกหักหลายท่อน น้องผึ้งอาการดีขึ้นมากพอที่จะสามารถเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ เรื่องราวทั้งหมด มีดังนี้ เช้าวันนั้น น้องผึ้งไม่เห็นช่างทั้งสองคนที่ป้าแมวคุยด้วยแต่อย่างใด แต่ในห้องนั้นมันน่าอยู่ สะอาดสะอ้าน อากาศปลอดโปร่งมีลมพัดเข้ามาเอื่อยๆเบาๆไม่หนาวไม่ร้อน น้องผึ้งนั่งเล่นอยู่คนเดียวสักพัก ก็มีพี่สาวฝรั่งคนหนึ่งอายุประมาณ 15-16 ปี ที่อยู่ๆก็เดินโผล่ออกมาจากด้านหลังเวที แล้วมาชวนน้องผึ้งเล่นด้วย น้องผึ้งพูดภาษาอังกฤษได้ จึงได้รู้ว่าเด็กสาวคนนั้นชื่อว่าเคที่ ทั้งคู่ได้นั่งเล่นคุยเล่นด้วยกันจนลืมเวลา ด้วยความที่ไร้เดียงสา เด็กสาวตัวน้อยๆนั้นไม่ได้รู้ถึงอันตรายที่กำลังจะย่างกรายเข้ามาหาตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว น้องผึ้งบอกว่า หลังจากกินข้าวกับป้าแมวตอนบ่ายสองแล้ว น้องรู้สึกหนาวขึ้นมาทันที จากนั้น ก็ไม่ค่อยรู้สึกตัวเท่าไหร่ บอกแค่ว่ามันรู้สึกลอยๆเบลอๆ ทุกอย่างที่เคยสว่างไสวมันก็ค่อยๆมืดลงไปเรื่อยๆน้องผึ้งพอจำได้คลับคล้ายคลับคลา ว่าพี่เคที่ได้จูงมือเดินไปที่หน้าต่าง ที่ตอนนั้นมันเป็นแสงสว่างเดียว และเคที่ ก็อุ้มน้องผึ้ง ให้ขึ้นไปนั่งอยู่บนขอบหน้าต่าง เช่นเดียวกันกับเคที่ที่นั่งรออยู่ก่อนแล้ว จากนั้นน้องผึ้ง ก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย เรื่องราวทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้นกับน้องผึ้งนั้น มันได้โด่งดังไปทั่วในแวดวงโรงแรมในพื้นที่ แต่สำหรับคนทั่วไป จะไม่ค่อยรู้ข่าวคราวมากเท่าไหร่ เพราะมันเป็นเรื่องภายใน แต่สำหรับคนในโรงแรมนั้น รู้ดี ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันมีสาเหตุมาจากอะไร